สวัสดีครั
สวัสดีครับผม
บ
อ่าสวัสดีกันล่ะ
<laughs> มาครับมาครับมื้อนี้
ดีครับพี่พี่
จูเตียจูเตีย
ดีครับพี่
เอ้
ดีครับพี่
ย ขอแรงขอแรง
คำแรกแห่งมันครับ คำแรกแห่งมัน
เอา
อืม
มาบาดนี่ แต่เลยแนวแก่มันเข้า
ตาม
เยี่ยม
เขาท่าไว้
โอ้ยพี่น้องบ่เป็นคนอีสานเด้นี่
คำแรกแหกมันนี่
กินน้ำตามปั๊บเลย ผู้ขาเสียวตอนนี้ดอกนี่
อ่า
กินแซ่บอิ่มคำเดียวโลด
เดี๋ยวลองกินข้าวแรงกันดิ
เอาดีเด้อ
เอา
เอาบ่เอาดอก
ลิ้นลิ้น
สุดยอดสุดยอด
ลิ้นให้อายเพิ่นได้บัด
งัด
นี่ครับเนี่ย ใหม่ๆก็สด มาพอให้
เบิ่นเบิ่น
ครับครับครับ
ครับ
มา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 
มา
แกกูไม่เก็บ
ไม่อยากออกกล้อง อาย
เอ้ยเนาะ
เอาให้น้องจะเบรกดู เอา ให้น้องจะเบรกน้องชายมากินน้ำครับผม เนี่ย
นี
ครับ
่
นี่พูดแทงปากน้ำกันนี่ล่ะ
เป็น
อึ๊บ
อืม
เอาทำยังไงดู
งั้น
อืม
เจ้าครับเจ้า
อ่า
เงินตัว
มามาพี่น้องลูกนานลูกนาน นำกัน
พี่ละพี่ละ อ๋อลงไป
ใกล้ๆใกล้ๆซุ่ม
อืม
โอ้นั่งหมด
เออเออ
ฮะสามเอาเปียกแม่
ตาม ตามตามตาม
ของดีพี่น้อง อุ่นมาทางยานครับ
อืม
สดเป็นไงอ่ะ
อืม
แต่เขาก็ว่าสดอยู่
อืม สดสด โคเรียนเข้าไป
นั่งเขาอยู่
ปีแล้วขาไปขาขาไปเล่นนี่ครับ น้ำรองเพิ่น อืม มากแล้วเนาะ เอาไอเอา
มันงามเลย ครับ
อืม อืม ตอนเนื่องไปเลย ที่ดูใส่น้ำด้วยนี่ มาบเข้าให้
หันหันหัน
มานะครับผมจุจุมื้อนี้
เนี่ยเต้นดิกๆเลยติ
อาหารสิงเตเออสิงโต ลืม งามครับเนี่ยงาม
อืม เพีย เอาเอาเอาไป
ตอนนี้แล้วนี่
เนื้อ
นี่พี่น้อง
จัดไป
ถ้าคอกินบ่ได้ดอก เอาซอยอีกแล้วนี่ไหม เอาอย่างนี้
ทีเดียว
บ่เนี่ย
เอาดีกว่า อย่างนี้
จับนี่ กินผ้าเช็ดตีนก่อน
นี่เลยมองมันกรอบๆเลย เออ ถอยออกไปอีก
หันบ่
นี่นี่ติดเห็นผมเนี่ย
หันเบิ่งหันเบิ่ง
แมนต้องพันกัน
นะครับ
ฮอพี่น้องพี่ฮอเอิญฮอ
เนื้อเสียบอยู่ด้วยเนาะ
อืม อืม
น้ำร้อนเลยมัน
อ่า
มาครับ อาหารเย็น ก่อนกินข้าวยาดีครับ
ปางหน่อยบ่เจียว
อืมนะ
พอดีป่ะ อันนี้เพียวๆเลยพี่น้อง ปลาติดตีน